เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะครับ วันนี้หลายหลายคนอาจจะเพิ่งได้รับ แก่นฟ้าที่แจกไปเมื่อไม่นานเท่าไหร่ครับ ประมาณช่วงประมาณเดือนที่แล้วหรือว่าสองเดือนที่แล้วนี่แหละครับ ผมวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการยัดแก่นฟ้าเข้าไปในตัวละครนะครับ ใช้คำว่ายัดเลยมันใช้คำว่าอัพดีกว่า <laughs> ยัดมันเหมือนเรากำลังยัดอะไรอยู่นะ นี่ครับแก่นฟ้าจะอยู่ตรงนี้ มาที่ไอเทมครับ ตัวละครแล้วก็วัสดุฝึกฝนตัวละคร อ่า ไหนวะเนี่ย นี่ครับ ผมก็จะมีอยู่แก่นเขียวหนึ่งแก่นแดงหนึ่งแก่นฟ้าหนึ่งแล้วก็แก่นลุ้งหนึ่งนะครับ แก่นเรนโบว์ แล้วผมก็จะเอาแก่นฟ้านี่แหละไปยัดลูเคีย ไปใส่ลูเคียนะครับ จัดไป น้องลูเคีย กดไปที่เพิ่มขีดจำกัดตัวละครและอุปกรณ์ครับ ปึ๊บ กดไอเทมครับ ปึ๊บ นี่ครับผมสามารถใส่ได้สองอันทั้งลุ้งและฟ้านะฮะ ก็ลุ้งด้วยฟ้าด้วยครับ แล้วแต่จะใช้นะ อ่า เบื้องต้นผมขอใช้ฟ้าหนึ่งอันก่อน ส่วนลุ้งผมจะเก็บไว้ก่อน เผื่อกรณีที่ สิบปี part สอง มันมีตัวอะไรดีๆนะครับผมอาจจะเอายัดไปในนั้น แต่ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเค หรือว่าผมไม่ได้ตัวละครเหล่านั้นมา ผมก็จะกลับมายัด เอ้ย กลับมาใส่แกนฟ้าลูเคียอีก ต้องติดคำว่ายัดจังวะเนี่ย ไป เมื่อ อี เอ็กซ์ skill ของลูเคียเป็นเวลสาม ปุ๊บ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ Link ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกร ปั๊บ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  อ่า ทำได้แค่เวลสิบก่อน โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการยัดแก่นนะ การใส่แก่นนะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะฮะ ให้ผมพูดคำว่ายัดเถอะ เพราะว่าผมมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> นะฮะ ง่ายๆครับ ใครมีตัวไหนก็พยายาม อ่า นะ คิดดีๆนะครับ เพราะว่าการใส่การยัดแก่นแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างนะ อย่างแรกเลย ตัวที่แรงนะครับ แรงจนเราอวย ตัวที่ดี ตัวที่เราอวยนะครับ หรือว่าตัวที่มันไม่ออกจากตัวฟรีนะ ตัวพวกนี้มันเราจะหายากนะ ก็ใช้แก่นยัดเข้าไปช่วยให้มันเก่งขึ้นครับ หรือว่า อ่า ไม่ว่าจะเป็นตัวที่มันสี่ทับห้า คือใส่อีกอันนึงก็จะกลายเป็นเวลม่วงแล้วประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็ ก็น่าใส่นะครับ ก็แล้วแต่เราจะคำนึง แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวไหนนะ ถ้าให้พูดกันจริงๆของ ของสีฟ้านะ เดี๋ยวผมไปดูในสมุดก่อน ถ้าหลายๆคนมีสีฟ้านะ ณตอนนี้ก็ลูเคียครับ ลูเคีย แล้วก็โทชิโร่ครับ นักเลอวาครับ ถ้าอยากใส่เอ็ดนอตครับ อ่า อิจิโกะฮอนโลครับนะถ้าอยากใส่นะ อ่า นิมายะครับ เคมปจิครับ อันนี้แล้วแต่เราจะชอบนะฮะ เดี๋ยวขอแถมสีเขียวอีกอันนึง เพราะว่าเขากำลังจะแจกสีเขียวนะ ในดันแต้มนะ ดันแต้มแจกสีเขียวนะครับ สีเขียวก็ ซุนซุนนะครับ ไอ้เจ้ากิงคองนะฮะ ลินลอตโต้คริสต์มาสครับ จีเซลครับ ชินจิครับ แกรมมี่ครับ ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะ หลวงพ่อนะฮะ แล้วแต่เราจะใช้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ